สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง
การเลี่ยมพระแบบกันน้ำ จะปิดกั้นพุทธคุณจริงหรือไม่ เพราะความเชื่อโบราณเขามักเลี่ยมพระแบบเปลือยหรือเจาะรูที่พลาสติก เมื่อประมาณ 40-50 ปีก่อน ได้มีการทดลองความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลหลายอาจารย์ด้วยกัน โดยได้จุดธูปเทียนขอขมาก่อนทดลองยิง คณะทดลองยิงได้ใช้ปืน.38ในการยิง ปรากฏว่ามีเหรียญหลวงปู่ผางจิตตคุตโต ยิงถึง3นัดก็ไม่ออกแม้แต่สักนัดเดียว แต่กระสุนมีรอบสามนกแล้วทั้ง3ลูก แต่พอหันปากกระบอกปืนไปทางอื่นแล้วยิงใหม่ ปรากฏว่ายิงออกทั้ง3นัด การทดลองครั้งนั้นนอกจากจะเป็นการพิสูจน์ว่าอำนาจความศักดิ์สิทธิ์หรือพุทธคุณนั้นมีจริงแล้ว ก็ยังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกว่า พระเครื่องที่เลี่ยมพลาสติกหุ้มจนมิดชิดสามารถแผ่พลังพุทธคุณออกมาได้ เพราะเหรียญหลวงปู่ผางที่ทดลองยิงในครั้งนั้น ถูกเลี่ยมพลาสติกกันน้ำปิดหมดทั้งหน้าและหลัง
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ